สวัสดีครับผมธารัชรับดูลายมือผ่านรหัสพันธุกรรม ก็พบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวข้องกับการ ทำนายฝันนะครับผมก็ ฝันเห็นหญิงชราคำทำนายฝันและเลขเด่นนำโชคนะครับผมก็ เริ่มกันเลยนะครับ คือผมจะบอกว่าการฝันเห็นหญิงชราเนี่ยเป็นฝันที่ ค่อนข้างจะให้โทษทุกทีเดียวนะครับผมเพราะว่าหญิงชายใดก็ตามถ้าเกิดฝันเห็นญาติผู้หญิงสูงอายุนะครับผมหรืออาจจะทั้งยังมีชีวิตอยู่หรือตายไปแล้วเนี่ย ทายว่าคุณจะมีเคราะห์หนักนะครับผมแต่เดี๋ยวผมจะให้วิธีการแก้ตรงเคราะห์ตรงนี้ในท้ายคลิปด้วยนะครับผม ก็จะเสียของรักภายในบ้านด้วยนะครับผมถ้าหากฝันเห็นหญิงชราไม่ว่าจะเป็นญาติผู้ใหญ่หรือคนที่สูงอายุหรือจะมีชีวิตอยู่หรือจะเสียไปแล้วถ้าฝันเห็นญาติผู้หญิงคนที่เป็นหญิงชรานะครับผม ก็คือจะเสียของรักภายในบ้านหรือมีเคราะห์หนักเพราะฉะนั้นก็อาจจะระวังการเสียทรัพย์ได้เช่นกันถ้าหากฝันเห็นในลักษณะดังนี้นะครับผม หรืออาจจะมีการแตกร้าวภายในครอบครัวได้ด้วยถ้าหากฝันเห็นหญิงชราอย่างที่ผมบอกก็คือฝันเห็นผู้หญิงสูงอายุที่ยังมีชีวิตอยู่หรือตายไปแล้ว ทายว่าคุณจะมีเคราะห์หนักแล้วก็จะเสียของรักภายในบ้านหรือเสียทรัพย์และอาจมีเรื่องแตกร้าวภายในครอบครัวได้ด้วยนะครับผม ผมจะบอกว่าการฝันเห็นหญิงชราในลักษณะนี้เนี่ยมีวิธีการแก้คือแต่ยังไงมันเป็นฝันที่ไม่ค่อยดีอยู่แล้วและมันจะอาจถ้าเกิดเคราะห์ตามที่ผมว่าได้แต่คุณอย่าเพิ่งคิดมากเพราะว่าความฝันก็มีวิธีแก้เหมือนกันความฝันก็อาจจะมีได้ดังนี้นะว่าคุณกินของที่ผิดปกติมากเกินไปตอนเวลาก่อนนอนเช่นคุณกินไอติมคุณกินทุเรียนหรือกินของแสลงก่อนนอนจึงทำให้ความฝันเนี่ยมันปะติดปะต่อกันไม่ค่อยดีๆเท่าไหร่เช่นฝันซ้อนฝันซ้อนฝันซ้อนฝันและเกิดฝันไปเจอหญิงชราในช่วงตอนที่คุณฝันแบบระบบมันรวนตอนนอนไหนเช่นคุณนอนดึกกินของแสลงตรงนี้ก็ทำให้ฝันคลาดเคลื่อนได้ซึ่งก็เป็นกันเยอะเหมือนกันซึ่งก็อย่าไปคิดมากถ้าเกิดเรื่องฝันแบบนี้นะครับผมคนที่จะฝันแม่นจริงๆคือคนที่ปฏิบัติเรื่องเกี่ยวข้องกับ การใช้ชีวิตอย่าง สมดุลตรงนี้ผมคงไม่ต้องพูดมากนะก็คือสมดุลก็คือหมายถึงว่านอนเป็นเวลากินเป็นเวลาก่อนนอนไม่ได้กินของอะไรแสลงมากก็คือตรงนี้ทำให้ฝันแม่นไม่ว่าจะดีหรือร้ายมันก็จะแม่นไปตามนั้นและเกี่ยวข้องกับเวลาด้วยถ้าคุณฝันตั้งแต่ตอน เที่ยงคืนถึงย่ำรุ่งก็เป็นเวลาที่คุณฝันแม่นยำนั่นคือเวลาฝันแม่นยำแต่ถามว่าดูวันไหมวันก็เกี่ยวด้วยเช่นวัน แรมขึ้น15ค่ำหรืออะไรอย่างนี้แรม15ค่ำหรืออะไรอย่างนี้เนี่ยก็เกี่ยวด้วยแต่มันมีความเกี่ยวน้อยมาก เพราะว่าฝันเนี่ยมันอยู่ที่เซนส์หรือลางสังหรณ์ถ้าเกิดคนคนนั้นมีลางสังหรณ์ที่แม่นยำก็ถือว่าฝันมันก็ไม่ค่อยเกี่ยวกับวันหรอกมันเกี่ยวที่คนคนนั้นมากกว่า นะครับผมถ้าคุณคิดว่าฝันแล้วมันมักจะมีเรื่องบังเอิญเรื่องอะไรแปลกๆที่มันเกี่ยวข้องกับฝันที่คุณฝันนะคนคนนั้นก็ถือว่าเป็นคนที่ฝันแม่นคุณก็พิสูจน์ตัวเองได้ดังนี้นะครับผม อีกอย่างเรามาบอกว่าวิธีแก้ฝันหรือวิธีเคล็ดลับที่จะ แก้ฝันลักษณะนี้คือถ้าหากคุณฝันลักษณะนี้นะอย่างที่ผมบอกไปแล้วว่า ฝันเนี่ยที่ผมบอกไปก็คือฝันในทางที่เป็นอปมงคลทั้งหมด จะแก้ยังไง ให้คุณแก้ฝันโดยการไปบอกเล่าความฝันให้กับห้องน้ำเช่นคุณเปิดประตูห้องน้ำเข้าไปแล้วก็อาจจะไปเล่าอะไรบางอย่างเช่นคุณฝันเห็นอะไรที่มันไม่ดีอ่ะหรือฝันเห็นหญิงชราฝันว่าฟันหักฟันหลุดอะไรอย่างนี้ก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณเข้าไปในห้องน้ำแล้วคุณก็ไปเล่าความฝันให้ห้องน้ำฟังเล่าอะไรก็ได้ที่คุณฝันแล้วก็ไปกดชักโครกทิ้งลงไปแค่นี้ครับวิธีการแก้ฝันง่ายๆอย่างที่หนึ่งส่วนวิธีอย่างที่สองคือคุณต้องท่องบทสวดยันทุนนิมิตตังถ้าถามว่าคุณไม่รู้จักบทสวดยันทุนนิมิตตังหรือคาถาแก้ฝันร้าย ก็แนะนำให้ไปเสิร์ช Google เอานะครับผม และส่วนทางที่ดีวิธีที่แก้ฝันได้ดีที่สุดเขาบอกว่าคนเราเนี่ยจะ ชีวิตของคนเราทั้งหมดถือว่าขึ้นตามดวงดาวหรือเปล่าถ้าเราเป็นหมอดูเป็นนักพยากรณ์ก็จะบอกว่าคนเราเนี่ยอยู่หรือว่ามีปัจจัย ที่ชีวิตของเราทั้งหมดมันขึ้นอยู่กับตามดวงดาวแต่ถามว่านั่นเป็น ถ้าหมอดูเขาก็ต้องพูดอย่างนี้แหละแต่ถ้าถามว่า ตามที่หลักคำสอนของ นักปราชญ์หรือพระพุทธเจ้าบอกก็บอกว่าคนเรากำหนดด้วยการกระทำก็คือกรรมนั่นเองเพราะฉะนั้นถามว่าทางที่ดีวิธีการจัดการแก้กรรมก็คือการทำบุญนะครับผมการแก้กรรมก็คือการทำบุญซึ่ง ถามว่าฝันมันเกิดจากอะไรฝันก็คือการลางสังหรณ์ที่ออกมาเตือนเราวิธีการแก้ฝันที่มาเตือนเราวิธีการแก้ตรงที่ผมบอกไป2วิธีแรกก็คือเป็นการแก้แบบหักดิบไปหน่อยนึงนะวิธีการแก้ที่ดีที่สุดก็คือการทำบุญนั่นเองนะครับผมก็คือคุณทำบุญแล้วอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรที่รังควานคุณนะครับผม แล้วก็เทวดาประจำตัวของคุณ นะครับผมก็คือแก้ฝันด้วยการที่ไปทำบุญแล้วอุทิศส่วนกุศลให้ดังนี้นะครับผมก็คือเจ้ากรรมนายเวรของคุณ แล้วก็เทวดาประจำตัวของคุณแต่ให้เจ้ากรรมนายเวรเป็นหลักเพราะคุณฝันแบบไหนคุณก็ทำบุญให้กับ สิ่งนั้นไปนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วถ้าเกิดคุณทำบุญเป็นกิจลักษณะหรือเป็นนิสัยไปได้เนี่ยชีวิตของคุณก็จะมีแต่ดีกับดีเพราะคุณทำบุญวิธีการที่คุณจะร่ำรวยวิธีการที่คุณจะประสบความสำเร็จหรือมีโชคบ่อยๆก็คือคุณให้ทานคุณทำบุญนั่นเองนะครับผมมาสู่เลขเด่นนำโชคนะครับผม เลขเด่นนำโชคของคนที่ฝันเห็น หญิงชราถามว่ามันก็มีแง่ดีเหมือนกันในการฝันเห็นหญิงชราก็คือมันก็มีเลขเด่นนำโชคในตัวของมันได้นะ ถ้าเกิดใครที่ต้องการเลขเด่นนำโชคของการฝันเห็นหญิงชราผมจะบอกแล้วนะครับผม ก็ มีผมจะทวนซ้ำสองรอบนะครับสำหรับการฝันเห็นหญิงชรา มี17 19 09 709 701แล้วก็มี409 17 19 09 709 701 409ครับผมก็ประมาณดังนี้นะครับผมสำหรับการฝันเห็นหญิงชราคำทำนายฝันและเลขเด่นนำโชค นะครับผม สำหรับผมเป็นหมอดูลายมือไพ่ยิปซีนะครับถ้าใครที่ต้องการดูลายมือไพ่ยิปซีกับผมก็ติดต่อทัก LINE ID มาได้ที่ LINE ID tharush256 ที่ผมทิ้งอยู่ตรงใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube ด้านล่างนะครับผมถามว่าใครที่สงสัยว่าผมทิ้ง LINE ID ไว้ที่ไหนก็ผมทิ้ง LINE ID อยู่ตรงใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube ด้านล่างนะครับผมใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube ด้านล่าง ก็ ใครที่ต้องการดูลายมือหรือไพ่ยิปซีกับผมก็ทัก LINE ID ที่ผมทิ้งไว้ตรงใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube ด้านล่าง ก็ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube นะครับผม ก็จบไปสำหรับฝันเห็นหญิงชราคำนายฝันเลขเด่นนำโชคไปนะครับผม ก็วิธีการทักเข้ามาเนี่ยผมก็ทักเข้ามาปกตินะครับผมก็สอบถามรายละเอียดสอบถามค่าครูสอบถามรายละเอียดต่างๆมาผมจะส่งรายละเอียดให้ไปนะครับผมวิธีการทักเข้ามาก็ทักเข้ามาแบบว่าราคาค่าครูเท่าไหร่หรือสอบถามรายละเอียดยังไงก็สอบถามเข้ามา ก็ปกติถ้าเกิดใครที่ทักเข้ามาแล้ว หรือใครที่แอดมาเป็นเพื่อนเฉยๆนี่ปกติผมจะไม่ค่อยรับเป็นเพื่อนเท่าไหร่ถ้าแอดเข้ามาเฉยๆนะก็อาจจะต้องทักเข้ามาก่อนผมจะได้รู้ว่าจุดประสงค์ของคุณต้องการอะไรหรือว่ายังไงผมจะได้ รับเป็นเพื่อนอย่างเช่นว่าคุณทักเข้ามาว่าจะดูลายมือไพ่ยิปซีหรืออะไรยังไงหรือจะอะไรอย่างนี้ผมจะได้รับเป็นเพื่อนคือทักเข้ามาก่อนนะครับผมจะได้รับเป็นเพื่อนถูกวิธีแล้วบางทีถ้าเกิดทักกันไปทักกันมาไม่รู้เรื่องบางทีผมอาจจะเป็นฝ่ายโทรไลน์ไปหาคุณก็เป็นไปได้นะครับผม ก็ ประมาณนี้ก็บางท่านจะเป็นผู้โชคดีได้รับการโทรไลน์ไปจากผมก็เป็นได้ นี่คือวิธีการดูทางออนไลน์นะครับเวลาดูผมไม่พิมพ์ส่งไปผมไม่อัดเสียงส่งไปนะผมเต็มที่ให้คุณผมดูให้คุณสดๆผ่านทางโทรไลน์หลายคนที่จะมาดูก็รู้นะครับว่า ผมเต็มที่แค่ไหนที่เคยมาดูกับผมนะครับ มีวิธีหนึ่งคือดูที่สำนักงานเป็นการดูแบบ4อย่างจุใจคือแบบ VIP ลายมือพี่ซีโงเ่เฮงตัวเลขแบบเปลี่ยนดวงชะตาให้ผมเป็นโค้ชส่วนตัวเป็นโค้ชชีวิตให้กับคุณเป็นโค้ชที่แก้ไขปัญหาให้คุณจุๆแบบเต็มที่แบบจริงๆจังๆแบบหลายชั่วโมงติดต่อกันแบบว่าคุณจนกว่าจะแก้ไขปัญหาได้กันไปเลยแบบมีหลายคนเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยน อะไรต่างๆนานาแบบว่าให้ชีวิตก้าวกระโดดแบบเจริญไปได้แล้วหลายคนมาก ก็มีทั้งอาคันตุกะจากต่างประเทศเป็นทั้ง CEO ชื่อดังของเมืองไทยเป็นคนที่ประสบความสำเร็จไปแล้วหลายคนนะครับผมบางคนก็เป็นทั้งดาราศิลปิน หรือบางคนก็เป็น CEO หรืออะไรต่างๆนานาที่บางคนก็เป็นผู้จัดการธนาคารชื่อดังอะไรต่างๆ หลายคนมากนะครับ ก็มีผมก็จำไม่หวัดไม่ไหวเหมือนกันนะครับผมก็มีหลายคนนะครับผม ก็มีอย่างเดียวที่ต้องเตรียมมาคือแรงใจในการพัฒนาตัวเองอย่างแรงกล้า คุณจะมีภาษีในการมาดูกับผมอย่างมากนะครับผมแบบ VIP ก็ส่วนใหญ่ที่มาดู VIP กับผมก็ไม่เกิน 3 ชั่วโมงนะครับผมเขาก็หมดเคลียร์ปัญหาผมก็แก้ไขเขาเคลียร์ปัญหากลับบ้านไปแล้วหลายคนก็มีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับผม ก็นี่คือแบบ VIP แบบธรรมดาที่สำนักงานก็มีลายมือ PVC อยู่ 2 อย่างจำกัดเวลาที่ 1 ชั่วโมงครึ่งนะครับผม ก็จบสำหรับตรงนี้ไปแล้ว สำหรับใครที่เห็นว่าคลิปนี้ดี คลิปนี้มีประโยชน์ก็กดถูกใจ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้ผมเป็นกำลังใจด้วยสำหรับผมจะมีการแจ้งส่งคลิปดีๆ คลิปมีประโยชน์ไปเพิ่มเติมเรื่อยๆสำหรับคนที่กดติดตามกด Subscribe นะครับผมก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ผมเยอะๆเป็นกำลังใจให้ด้วยก็จะมีการแจ้งเตือนสำหรับคลิปใหม่ๆคลิปดีๆเพิ่มเติมเรื่อยๆนะครับผม ก็ประมาณนี้ ก็มีสำหรับว่าออนไลน์แล้วก็มี VIP กับแบบธรรมดานะครับผมก็ใครศรัทธาแบบไหนใครต้องการมาดูแบบไหนก็แล้วแต่ตัวท่านนะครับผมก็ตามศรัทธาท่านเลย เชื่อมั่นในการกระทำของที่ดีในวันนี้สำหรับคุณก็จะส่งผลที่ดีสำหรับตัวท่านในวันหน้าอย่างแน่นอน ก็เชื่อมั่นนะครับผมว่าการกระทำที่ดีวันนี้จะส่งผลที่มั่นคงในชีวิตของคุณในวันหน้าอย่างแน่นอน ก็ทำอะไรได้อย่างนั้นนะครับผม ก็วันนี้ลาเพียงเท่านี้ก็สวัสดีครับสวัสดีครับ